สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ที่พัทยานะครับ ก็วันนี้ก็ เอาความเคลื่อนไหวเมืองพัทยามาฝากนะครับเมื่อคืนก็ พัทยาฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ จนถึงเช้านี่ก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับ ตกประมาณนี้เลยครับและหนักกว่านี้ด้วยอันนี้เช้ามายังซานะครับ เมื่อคืนตกหนักมากๆถ้าตกหนักประเภทนี้ประมาณนี้นะครับท่วมหนักอีกเช่นเคยนะครับพัทยาเนาะ ตกแบบนี้ อยู่เมืองพัทยานะครับครับถ้าใครเคยอยู่ก็น่าจะรู้ว่า ท่วมอีกแล้วนะครับ นี่ผมยืนถ่ายข้างๆบ้านเนาะ ตกหนักนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับว่ามันตกต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แมวนี่ไม่ได้ปล่อยออกจากบ้านเลยนะครับ <laughs> แมว อยู่ในในบ้านนะลูกนะ ฝนตกลูก ไม่ต้องออกมา ไม่ปล่อยนะครับแมวอยู่ในบ้านนะครับ แต่ไม่มีฟ้าร้องฟ้าคะนองนะครับ ตกหนักนะครับ นี่ฮะตกอย่างนี้เลยนะครับ ดีนะครับผมทำหลังคาจอดรถในบ้านนะครับก็ ไม่หนัก นะครับจอดในบ้านก็ยังปลอดนี่เลย นี่รองน้ำฝนนะครับรองน้ำฝนนะครับเดี๋ยวจะเอาไปเติม เอ่อบ่อนะครับ <coughs> ตกอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห ตกหนัก โอ้ลืมไปฮะเคล อย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะ เน่าเสียนะครับต้องต้องเอาออกนะครับ ถ้าเจอน้ำฝนงี้ต้องเอาหลบเข้ามุมนะครับนี่เคลกำลังงามนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดถูกใจไอ้นี่เคล เอ่อ ไดโนเสาร์นะครับเนี่ยใบมันหยักๆนี่ใบมันระกือระกือเห็นจ้ะ เลยอีกหนึ่งก็นี่ก็เคลนะครับ อันนี้เป็น เคลใบหยักหรือคะน้าใบหยักนั่นเองครับใบสวยมากนะครับเอาไปผัด ทำกับข้าวอร่อยนะครับ นี่ เอาไว้ในร่มหน่อยก็โดนแค่ละอองฝนก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ฝนตกครับอยู่พัทยา คุณผู้ชมอยู่พื้นที่แถวไหนก็แจ้งมาด้วยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ฝนตกไหม โดยเฉพาะประโคนชัยบุรีรัมย์บ้านเกิดเมืองนอนนะครับเป็นไงบ้างนะครับ นี่พัทยานี่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืน นะ เดี๋ยวผมจะหิ้วน้ำมา นี่ก่อน ชึบ แป๊บหนึ่งนะครับค่อยมาคุยกันขออนุญาตหิ้วน้ำฝนมาเทนี่ รองน้ำฝน รองน้ำฝนนะครับ ต้องอย่าให้พยายามโดนละอองฝนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับเนี่ยผมรองน้ำฝนหน้าบ้าน นี่นะครับ ต้องกางร่มนะครับอย่าให้เราโดนน้ำฝนเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ จริงๆแล้วด้านข้างบ้านผมผมก็มีที่รองน้ำฝนนะครับ ด้านข้างนู่นเลยแต่ผม ไม่ได้เปิดประตูด้านข้างนะครับ ก็เลยเอามารองหน้าบ้านเลยนะครับ มาเติมบ่อปลาหน้าบ้านนะครับ ตกหนักนะครับพื้นที่เมืองพัทยาตกตั้งแต่เมื่อคืน ทั้งคืนจนถึงเช้านะครับ เนี่ยนะครับ ใครอยู่พื้นที่ตรงไหนลองแจ้งมานะครับ ว่าฝนตกไหมนะครับ ที่เมืองพัทยานี่ตอนนี้กำลังตกนะครับ ถือว่าตกหนักนะครับน่าจะตก คลุมพื้นที่เลยนะครับ ผมอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำมาประชันนะครับก็น่าจะได้น้ำเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปหิ้วน้ำมาเทบ่อ ปลากันครับ ต้องใช้ร่มนะครับร่มกลาง สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีเช่นกันครับ อยู่พื้นที่ตรงไหนครับ ฝนตกหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมกำลังรองน้ำฝนเอามาเทบ่อปลาหน้าบ้านนะครับ ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามานะครับ พัทยาฝนตกหนัก ตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าเลยนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมฝนตกนะครับ ที่พัทยา กำลังรองน้ำฝนนะครับ รองน้ำฝน น้ำฝน ไม่ได้ออกไปฝนนะครับ รองอยู่ในบ้านนะครับ ในชายคาบ้าน ตกหนักมากๆครับ พัทยานะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ตำบลหนอง ปรือนะครับ หมู่ที่หนึ่ง ใกล้ๆกับฟาร์มจระเข้นะครับ ติดกับอ่างเก็บน้ำมาใบชันเนาะ เมื่อกี้ก็มีอึ่งอ่างเดินมาบนถนนเลย นะครับ อึ่งอ่าง อยู่พื้นที่ตรงไหนครับ อ่า คุณสตาคา สตาแคทครับ โอ้โห อ่านสตาคาต้องขออภัยฮะ <laughs> ตอนนี้เมืองพัทยาตกหนักจริงๆครับ ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ เนี่ย โอ้ นะฮะน้ำฝนเต็มแล้วครับ แล้วก็ ผมต้องใช้ร่มนะอย่าให้เราหัวเราโดนฝนนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ แล้วก็หิ้วตรงนั้นมา แล้วก็มาใส่บ่อ เลี้ยงปลาหน้าบ้านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปหิ้วก่อน หิ้วน้ำก่อน ระวังลื่นนะ อีกสักหนึ่งกระแป๋งก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอึ่งอ่างครับอึ่งอ่างอ้าวนี่อึ่งอ่างเข้าบ้านแล้วครับอุ้ยอุ้ยเดิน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 นี่ฮะอึ่งอ่างอึ่งอ่างอุ้ยเดินใหญ่เลย เอาไปลูกไปเดินไปลูกอ่ะไปเลย นี่ฮะอึ่งอ่างเข้าบ้านแล้วครับ ใครไม่เคยเห็นอึ่งอ่างเดินครับ ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หลบฝนหลบฝนหน่อยหลบฝนหน่อยโอ้ยโอ้ยกระโดดใหญ่เลยไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ยอ้าวตันกำแพงเลย โอ้ยตกหนักจริงๆครับ นี่ฮะด้านข้างผมก็รองน้ำฝน นู่นเลยกำลังน้ำฝนกำลังไหลแรงมาก นะฮะ โอ้โหอึ่งอ่างอึ่งอ่างไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วหลบไปหลบไปหาที่หลบฝน นี่ฮะต้นเคลคุณโจให้มาสวยมากๆนะครับ แล้วนี่ก็คุณ กุ้งให้มานะครับ กำลังสวยเลยนะครับ อ่ะน้ำเต็มละ เดี๋ยวผมลองชุดนี้เสร็จก็จะพอแล้วนะครับ อึ๊บชึบ ลองใส่โอ่งหน่อย ตกหนักมากๆนะครับตอนนี้พัทยา เดี๋ยวจะรองน้ำฝน เมื่อกี้เติมบ่อปลาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรองใส่ตุ่มโบราณนู่นเอามาจากประโคนชัย ตุ่มนี้ก็ตั้งแต่สมัยคุณยายผมนะครับ ขอแม่มาไว้หน้าบ้านนะครับ ตุ่มโบราณนะครับ เดี๋ยวเติมให้เต็มตุ่มนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเติม เติมน้ำในตุ่ม ผมโชคดีนะครับที่ผมต่อ ออฟฟิศเข้ามาข้างบ้านแล้วก็ มีหลังคาก็เลยแบบอยู่หน้าบ้านได้สบายๆเวลาฝนตกนะครับ แล้วก็ ต่อโรงรถเข้ามาหมายว่าหลังคาโรงรถนะครับฝนก็เลยไม่เปียกนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำฝนในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวอีกอีกกระแป๋งหนึ่งก็น่าจะเต็มโอ่งโบราณนะครับ เอาละ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ <laughs> เติมน้ำฝนนะครับ ใน บ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านนะครับเนี่ยนะมีปลาอยู่นะครับไม่ต้องใส่ออกซิเจนนะครับแล้วก็นี่ตุ่ม เอามาจากประโคนชัยครับตุ่มสมัยคุณยายยังเป็นสาวๆนะครับ ขอแม่มา ตุ่มโบราณนะครับอายุเป็นร้อยปีละ นี่นะครับ โอ้ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำฝนหลังบ้านนะครับ พื้นที่ที่ท่านอยู่ฝนตกหรือเปล่าครับ ที่เมืองพัทยาตอนนี้ก็ขนาดนี้เลยนะครับตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เช้านะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมก็รองน้ำฝนหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ออกไปข้างนอกก็ไม่ให้โดนหัวมันโดนฝนก็ ใช้ร่มกลางเอาเนาะ น่าจะตกอย่างนี้ทั้งวันนะครับถ้าตกอย่างนี้ทั้งวันนี่ผมว่าพัทยานี่ พื้นที่ที่ท่วมก็จะท่วมประจำ นะฮะโดยเฉพาะ ซอยเขาน้อยซอยเขาตะโล ตรงหน้าทางหลวงนะครับท่วมแน่นอนนะครับ นะครับ ปัญหาที่แก้ไม่ตกนะครับเพราะว่า เราปิดทางน้ำลงทะเล นะครับความเจริญมานะครับมันทำให้ น้ำระบายไม่ทันก็จะท่วมนะครับ ยังไงก็ชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำฝนก่อนนะครับ แล้วเจอกัน ให้ดูนะฮะ <laughs> นี่นะฮะยูทูบเบอร์นะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ฮะอยู่หน้าบ้าน อยู่ในชายคาร่มบ้าน นะครับ ก็ แนะนำนะครับถ้าเผื่อ ฝนมันตกแล้วอย่าออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างเงี้ยฟ้าอย่างเงี้ยต้องรีบปิดนะครับ อันตรายนะครับเดี๋ยวฟ้าผ่าเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ